ส่องของที่นักตบสาวไทย ฝาก หมอเอ็กซ์แพทย์ประจำทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ช่วยหิ้วไปให้ที่บราซิลทำแฟนๆเอ็นดู การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 ทีมวอลเลย์หญิงไทยเดินทางถึงประเทศบราซิลเรียบร้อย เมื่อวันอังคารที่วันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา ขณะนี้อยู่ในช่วงเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมลงสนามแข่งวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ทั้งนี้ทางด้าน หมอเอ็กซ์ นายแพทย์ประวิตร เปรมธีรสมบูรณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู แพทย์ประจำทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โพสต์คลิปลงช่อง TikTok @dr.x_sport เผยแชทที่นักตบสาวไทยทักมาบอกว่า หนูรบกวนคุณหมอหิ้วมาม่ามาเผื่ออีกได้ไหมคะ ซึ่งทางด้านคุณหมอก็ออกไปหาซื้อเพื่อนำไปฝากนักตบสาวไทย โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทย เนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 กลุ่ม 4 ประเทศบราซิล วันที่ 15 มิถุนายน 2566 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบเยอรมนีเวลา 3:30 น.วันที่ 16 มิถุนายน 2566 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบสหรัฐอเมริกาเวลาเที่ยงคืน วันที่ 17 มิถุนายน 2566 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบเซอร์เบียเวลา 7 นาฬิกา วันที่ 19 มิถุนายน 2566 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบโครเอเชียเที่ยงคืน สำหรับแข่งขันสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ที่ช่อง 7 HD จะถ่ายทอดสดทุกแมตช์ ที่สาวไทยลงทำการแข่งขันทั้งทีวีปกติและออนไลน์ส่วนบักอาบู .tv จะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่